ละครสั้นเรื่องสระว่ายน้ำอยู่ใกล้ๆบ้าน เฮ้ย โถเอ้ยไปเล่นสระว่ายน้ำใกล้ๆบ้านดีกว่าโหวันเนี้ย คนไม่เห็นจะมาเล่นเยอะเลยสงสัย คนพวกนี้เป็นหมู่บ้านเราเลย อ้าวว่าไงแกวันเนี้ย เมื่อวานแกไม่เห็นไปเรียนเลยแกเป็นไรอ๋อเป็นไข้น่ะแต่ตอนนี้หายแล้ว หยุดตั้ง5 วันเลยแฮะตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์วันเนี้ยวันเสาร์แกก็ถึงจะมาเล่นน้ำเนี่ยนะ ก็เออไงก็มึงบอกกู บอกพ่อมึงอะ กูไม่ได้บอกมึงแล้วมึงไปยืนอะไรตรงขอบวะกูดูวิวเฉยๆว่ะ วิวที่นี่มันสวยก็บ้านมึงป้าก็เออไง ก็บ้านกู และทำไมมึงต้องย้ายไปอยู่บ้านนั้นด้วยวะ ก็กูอยากย้ายอะเนอะ เมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยนะคะมันขึ้นว่าขออภัยเฮอร์คูลัสสคูลซิมูเลเตอร์หยุดการทำงานแล้วนะคะประมาณเนี้ย เฮ้ย มึงเล่าการบ้านมีอะไรบ้างมะเยอะนะมึงจะทำไหวหรอ ไหวดิวะ แต่ว่า หามึงเอ้ยกูลองแค่2 ข้อเอง2 ข้อทำไมมึงไม่บอกกูวะมึงจะไปโรงเรียนบ้าวะพรุ่งนี้ไปเพื่อ พรุ่งนี้วันอะไรล่ะก็วันอาทิตย์ไง แล้วมึงถามกูทำไมกูจะไปเรียนพิเศษมึงจะไปกับกูเป้า แม่ทำไมวะ ได้รับรู้ความสมองนะเว้ย มึงอ่ะ เดี๋ยวกูโดดถีบเอ้ยไปแล้ว กูไปหาอะไรกินก่อนนะ ทุกคนอย่าเพิ่งดราม่านะคะมันเป็นแค่แบบละครสั้นเนาะ แม่งเอ้ยโคตรชิปเลยกู บ่นอะไรวะ อันนี้ใครมามึง น้องสาวกูเอง แล้วตอนที่มึงเดินมามึงบอกก็ เออ มึงคิดว่าร้านนี้เป็นร้านใครวะ ขับแปะร้านส่วนรวม ร้านกูอะแต่กูเปิดได้หยุดนะมาเล่นได้เลย มึง เดี๋ยวมึงเล่นอยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้ เฮ้ยแล้วหุ่นนะน้องใครวะน้องกู หลบดิ หลบดิ มึงหลบกูจะนอน มึงหลบเออก็ได้ก็ได้ แป๊บนึงนะเว้ย ให้กูนอนพักผ่อนสบายหน่อย